ล้านไหนไดยินให้ล้านเบิร์นี่เต้าหน่อยอยู่ใสเต้าใหญ่อยู่ทึ่งเต่าล้าหน่องไปนะพวกเต่าาเ ตักนาตบนเกี so world, so world, ่ยวยาเปเลนไส่กับับเ้อันธิกิกาเด้อเออยาเปเลนใส่ยับขาดเด้อเออนี่าอดอหัะเข่าหวหน้าเกี่ยตำตำเกี่ยลตำตำตัดแ่หมอมยมงลหม้ผู้ยิ่งมือรผู้ใช้ไหวจิงความจิงไอ้ไหวเ้ยจนเด็ก้าพ่อยินซาพเจ้าพ่อมวพ่อของเขียวพ่อของใหญ่อด